สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงรายการฮวงจุ้ยเช่นเคยครับกับผมมดณรศาสตร์ ปุณณโกศลทางช่องทวิชั่นห้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็เครือข่ายทีวีจานดำ นะฮะสกายเวิร์นะประมาณว่าช่องหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สองร้อยสิบเอ็ดนะฮะออกสดครับทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลาดีอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ สิบเจ็ดนาฬิกาตรงนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มเราอยู่ด้วยกันนะฮะเช่นเคยครับสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยท่านผู้ชมต้องจดเบอร์โทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับรายการนี้เป็นรายการสดเราสามารถจะโทรศัพท์มาพูดคุยสอบถามกับหมอมดได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม หก สองครับแล้วก็มี เอส เอ็ม เอส ด้วยครับ เอส เอ็ม เอส ท่านผู้ชม พิมพ์ เอส โอ เว้นวรรคนะครับต้องพิมพ์ เอส โอ ก่อนนะครับแล้วก็เว้นวรรคนะฮะอย่างเช่นเกิดวันที่ยี่สิบสี่พย นะฮะสองห้าศูนย์สามอ่าชอช้างคือชายยอหญิงก็คือผู้หญิงต้องบอกเพศด้วยนะคำถามนะครับ นะส่งมาที่ สี่ หก สี่ สอง แปด แปด หก ครับนะปรากฏที่หน้าจออยู่แล้วท่านผู้ชมครับแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็มาตรงกับวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเมษายนอีกกี่วันครับท่านผู้ชมนับดูก็จะกลายเป็นวันมหาสงกรานต์แล้วนะครับ นะปีนี้ก็ไปตรงกับวันจันทร์ครับที่สิบสี่นะเป็นวันมหาสงกรานต์นะครับวันเถลิงศกก็วันที่สิบหกนะฮะแปดโมงกว่าไปเอ้ยไม่ใช่ห้าสิบเอ็ดโมงกว่าไปนะครับก็เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนศักราชใหม่นะครับอ่าแล้วก็มีประกาศกันทั่วๆไปบางท่านก็ไม่รู้นะครับอ่ะก็ย้ำให้ทราบนะฮะกระโยกก็คือปฏิทินนะฮะกระโยกปีนี้นะครับอ่า อ่าตามหลักคัมภีร์โบราณสุริสุริยญาตินะครับเขาถือว่าวัน ธงชัยอธิบดีคือวันดีครับเอาไปทำการมงคลต่างๆได้นั้นได้แก่วันอาทิตย์และวันจันทร์นะท่านผู้ชมครับคือวันดีตลอดทั้งปีเลยนะครับ ตามกาลโยคของไทยเป็นหมอจีนแต่ก็ต้องศึกษาเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็วันไม่ดีเรียกว่าวันอุบาทโลกาวินาศนั้น นะเขาถือวันเสาร์และวันพุธนะเป็นวันไม่ดีแต่ก็ไม่ใช่เสมอไปนะนะถ้ามีครูบาอาจารย์ที่เชี่ยวชาญท่านก็จะเจาะวันเสาร์ที่ดีก็มีเหมือนกันแต่เอาเหมาเหมารวมไปก่อนว่าวันไม่ดีไม่เหมาะกับการ ทำการมงคลต่างๆนั้นอุบาทโลกาวินาศคือวันเสาร์และวันพุธ ท่านผู้ชมครับแน่นอนครับวันนี้ผมก็มีดีนะฮะมีวิชาดีๆเคล็ดลับดีๆนะฮะมาฝากท่านผู้ชมเช่นกันแล้วก็ขอขอบคุณหรือขอบใจนะครับท่านผู้ชมหลายท่านที่กริ้งกลางเข้ามาในเบอร์ ของผมเบอร์ตรงเลยเมื่อวานรับไม่ไหวไม่ไหวนะครับถ้าคอมเมนต์เรื่องดีๆหมดเลยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจมาแล้วก็ตั้งแต่ดูรายการไหนมาก็ไม่เหมือนรายการนี้อาจารย์มดหยิบคนมาเป็นโมเดลในการทำนายแต่อีกหลายสิบคนร้อยคนก็ได้ตัวอย่างที่ดีนั่นแหละครับคือความตั้งใจของผมนะครับเอาละนี่ก็เหมือนกันท่านผู้ชมดูที่หน้าจอนะนะส่วนผมก็มาดูตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะดูนะฮะ นะครับสิบเอ็ดไปตรงกับวันธาตุน้ำท่านผู้ชมครับ แม่ธาตุมีแค่สิบตัวนะจงจำไว้ นะครับพรุ่งนี้สิบสองครับ ก็ไปตรงกับธาตุน้ำนะฮะน้ำใหญ่น้ำเล็กน้ำหยางน้ำหยินแล้วก็สิบสาม สิบสี่ก็เป็นธาตุไม้ครับไม้ใหญ่ไม้เล็กเนี่ยเรียกกันอย่างนี้ หยางหยินก่อนหยางขึ้นก่อนนะครับสิบห้า สิบหกเป็นธาตุไฟคู่กันสิบเจ็ด สิบแปดเป็นธาตุดินครับ นะฮะแล้วก็สิบเก้า ยี่สิบนั่นก็เป็นธาตุทองก็จบแม่ธาตุสิบตัวนะฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดครับมาเริ่มใหม่แล้วท่านผู้ชมดูมาเริ่มใหม่อีกแล้วนะครับซ้ำไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆตลอดกาลเลยท่านผู้ชมครับ ตลอดเลยนะท่านผู้ชมเคยทราบไหมว่าในในหลักของจีนนั้นเขาคำนวณโดยระบบ นะดาวจันทร์เนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยนะฮะจันทรคติการนั้นปีหนึ่งเขามีแค่สามร้อยห้าสิบสี่วันเองนะ นะครับ แต่ระบบที่เราเห็นว่าดาวอาทิตย์โคจรรอบโลกแต่จริงๆโลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์แต่เราเห็นว่าอาทิตย์โคจรรอบโลกนั้นนั่นก็เป็นระบบสุริยคติการนั้นมีสามร้อยหกสิบห้าวัน ต่างกันสิบเอ็ดวันท่านผู้ชมครับ ต่างอยู่สิบเอ็ดวันเนี้ย ก็เลยไป adjust หรือไปปรับนะครับบางเดือนของจีนนั้น นะบางปีของจีนจะมีเดือนแปด สองหนไงก็กลายเป็นเดือนนั้นมีสิบสามเดือนปีนั้นมีสิบสามเดือนนะครับปกติวันจีนนั้นมียี่สิบเก้า สามสิบวันนะนะฮะของของสากลจะมีสามสิบเอ็ดวันอันนี้เป็นความรู้คร่าวๆก่อนนะนะคร่าวๆก่อนทีนี้แต่ว่าแม่ธาตุสิบตัวจะเวียนอยู่อย่างเงี้ย เขาจะไปปรับยังไงมีเดือนแปด สองหนหรือหนเดียวก็แล้วแต่เนี่ยแม่ธาตุสิบตัวเวียนอย่างนี้แล้วท่านจะได้อะไรครับจากปฏิทินจีนอันนี้ สมมุติว่าท่านโทรเข้าในรายการนะครับหรือ เอส เอส เข้ามาเนี่ยผมบอกว่าธาตุปรับดวงนะครับธาตุดีถีก็อย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมครับคือธาตุแท้ๆของท่านเองแต่ว่ามาผสมผสานกับ นะอักษรจีนอีกทั้งหมดเจ็ดตัวทั้งหมดมีแปดตัวในฐานปีเดือนวันยามเนี่ยเนี่ยเขาเรียกโปยโปยหยี่ซีเถียวเนี่ยนะครับถ้าท่านรู้ว่าธาตุปรับดวงนะครับหรือธาตุที่ดีของท่านนั้นเป็นธาตุน้ำ และธาตุไม้สมมุตินะ ฉะนั้นน่ะวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ก็เป็นวันเฮงของท่านแล้วประโยชน์ได้กับใครครับ ได้กับร้านค้าไงบางทีทำไมได้เงินบางทีไม่ได้เงินนะครับ บางทีเราอาจจะดูว่าเอาเอาละนะครับเราธาตุปรับดวงเป็นธาตุดินและธาตุทองนะฉะนั้นท่านก็ จะดีวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเอาละมันไม่แม่นมากนะครับแต่ว่ามันก็พอทุเลาแล้วแล้วก็ให้ให้สังเกตดูบางคนไม่ได้อาศัยแม่ธาตุสิบตัวหรอกครับ ใช้วันนักษัตรครับมีวันนักษัตรอีกท่านผู้ชมครับอย่างวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ไปตรงกับวันอะไรครับวันชวด นะฮะท่านผู้ชมดูนะ ยังไม่งงนะครับวันนี้ตรงกับวันชวดนะครับ วันชวด นะฮะวันถัดมาก็วันฉลู นะครับแล้วก็วันขานนะฮะนะวันเถาะอะไรพวกนี้นะ นะครับ ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลไล่ไปเรื่อยเลยแล้วกันนะครับแต่อันนี้ นักษัตรราศีล่างเนี่ยอาจจะไม่แม่นยำนักนะครับบางทีเราดีกับวันชวดพอชวดกลับไปอีกทีไม่ค่อยดีซะแล้วฉะนั้นเอาอาศัยแค่แม่ธาตุสิบตัวนี้แหละ นะครับถ้าไม่เข้าใจนะท่านผู้ชมครับมีรีรันในเว็บไซต์นะ ไปเปิดดูได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มดเฟิงซุย ดอท คอม เนี่ยนะฮะจะสอนอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วท่านก็จะคลี่คลายนะในดวงชะตาแต่ละวันได้นะครับแบบอัศจรรย์แบบเหลือเชื่อนะอันนี้ก็ท้าพิสูจน์ครับลองดูนะเอาละครับกลับมาที่ตรงนี้นะครับ เช่นเดิมท่านผู้ชมครับไม่รู้ผมจะ รับสายสดดีหรือว่า เอส เอ็ม เอส ก่อนดีนะนะลองดูผู้โชคดีท่านแรกสำหรับวันนี้ครับวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเมษายนใกล้สงกรานต์เข้ามาแล้วแต่หลายคนก็เดินทางไปถึงเป้าหมายแล้วแหละ แต่บางคนก็ยัง แอ้งแม้งอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมครับนะก็ดูรายการนี้นะครับอยู่เป็นเพื่อนท่าน โทรศัพท์ดีกว่านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ผู้โชคดีท่านแรกเลยสำหรับวันนี้นะ
ค่ะ
มีองศาบ้านไหมองศา
เอ่อ ประมาณยี่ ยี่สิบอะค่ะ ยี่สิบ องศา
อ่าหมายถึงหลังบ้านหรือหน้าบ้านครับ
หน้าบ้านค่ะอันนี้คือ
หน้าบ้านยี่สิบองศา
ยืน ยืน ยืนวัดที่กลางบ้านน่ะค่ะ ที่อาจารย์เคยแนะนำอะค่ะ
เออโอเคครับแล้วบ้านอายุกี่ปีครับบ้าน
แล้วก็ แล้วก็ใช้ น่าจะเกิน สามสิบ นะคะ
เกินสามสิบปีนะแต่ไม่ถึงสี่สิบใช่ไหม
ค่ะ อืม ไม่แน่ใจค่ะ เพราะพอดีว่าซื้อต่อมาอีกรอบหนึ่งอะค่ะ
เอาละเอาละมาไม่ไม่เกินสามสิบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่เกินสี่สิบแปด สี่สิบเก้าปีนะไม่เกินเนาะ ไม่น่าเกินเป็นบ้านเดี่ยวใช่ไหมครับ
น่าจะไม่เกินนะคะ เป็น เป็นทาวน์เฮาส์ค่ะ
เป็นทาวน์เฮาส์นะอ่าเป็นทาวน์เฮาส์ลองดูนะลองดูนะครับอ่า
ค่ะ
หน้าบ้านยี่สิบองศาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หน้าบ้านยี่สิบองศา นะครับหน้าบ้านยี่สิบองศาเนี่ยก็ยังอยู่ใน หลังก็ไปทางใต้นะ นะครับ
ใช่ค่ะ
หลังบ้านไปทางใต้ประมาณสองร้อยองศาโดยตรงอ่ะลองดูนะครับท่านผู้ชมคนอื่นนะครับก็เหมือนกันผมขออนุญาตลบกระดานตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าลองดูนะฮะดูวิธีการสาธิตนะครับ แล้วถ้า เราวัดองศาเนี่ยมัน error นะครับ ให้ทุกคนนั้นออกไปนอกบ้าน ไกลจากตัวอาคารออกไปนะจำไว้นะ นะครับเพราะมันมีคลื่นกระแสแม่เหล็กเนี่ยรบกวนดึงเข็มทิศเราเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องทราบไว้เป็นวิชาการนิดนึง
ค่ะ ค่ะเวลา
ถ้า
เวลาเรา ย เดินออกไป น นอกบ้านเนี่ยค่ะ ต้องไปยืนอยู่ อยู่ตำแหน่งไหนคะ คือกลาง
เออนี่นี่ผมสอนให้เลยนะฮะอันนี้สมมุติว่าหน้าบ้านนะ
ค่ะ
อันนี้ตัวอาคารนะ
ค่ะ ค่ะ
นะเรามองจากฟ้าลงมาก็จะเป็นแปลนนะประตูจะเปิดตรงไหนก็แล้วแต่ได้สมมุติให้ดูก่อนอย่างนี้นะ
ค่ะ
นะครับความจริงตัวเราต้องมายืน ยืนอยู่ข้างนอกถนนตรงนี้เลย ครับ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ใช้เข็มทิศอันเนี้ยหรือว่าเข็มทิศมือถือเนี่ยนะครับเราถืออย่างนี้เลยนะครับถืออย่างนี้เลย
ค่ะ
นะถืออย่างนี้นะ นะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปเลยหลังบ้านอย่างเงี้ยยิงเข้าไปอย่างนี้นะครับยิงเส้นเข้าไปอย่างนี้เลย สมมุติว่าให้มันตั้งฉากตรงนี้
อ๋อ
นะครับ จะกลายเป็นว่าเรารู้จากองศาตรงนี้แหละ องศาหลังบ้านตามหลักวิชาฮวงจุ้ยเลยเห็นไหมฮะ
อ๋อ
แต่ถ้าคุณยืนข้างในเนี่ย คุณก็ได้เหมือนกันเมื่อกี้คุณบอกได้ยี่สิบองศามันเป็นเหนืออยู่ นะตรงนี้ก็ประมาณสองร้อยฮะ องศาใต้นะครับแต่ว่าแต่ว่าไอ้ยี่สิบเนี่ยเวลาวัดในบ้านมันจะดึงเรานะ
ค่ะ
คือมันจะ error สักห้าองศาสิบองศาเนี่ย แต่ผมจะทำนายได้ครับทำนายได้ก็คือผมแบ่งทาวน์เฮาส์เป็นสามส่วน
อ๋อ ค่ะ
นะสามส่วนนะ